Hi ladies and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบกับช่อง PPAG Official กันนะครับ กับ เกม Legend of Goddess นะครับ ก็เป็น MMORPG นะครับ Turn Based นะครับผลัดกันตีผลัดกันรับนะครับ แล้วก็มี การผสมผสานของไอดอลมานิดนึงนะครับ ก็คืออาราฟาร์มนะครับ กราฟิกก็เอาใจโอตะนะครับ ถ้าส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเป็น character แนวออกเรท R 16 บวกนะครับ ยังไม่ถึง 18 นะครับ เพราะถึง 18 ก็เด็กเล่นไม่ได้ก็ไม่น่าจะได้ ออกวาง จำหน่ายนะครับ ก็ดูแต่ตัวแท้งนะครับ ดูแท้งตัวแท้งก่อนครับ ก็เป็นเนื้อเรื่อง อนาคตนะครับ 500 ปีข้างหน้านะ ถ้ำ อันนี้ก็ตัวฮิวนะครับ ส่วนขวามือก็น่าจะเป็น damage หลักนะครับ ตัว damage โหด ภาษาไทยยังไม่มีครับ อันนี้ก็เป็นแค่เขาเรียกว่าอะไรนะ ทดสอบเฉยๆนะครับ Closed Beta Test นะครับ ยังไม่ Open Beta นะครับ ภาษาไทยไม่มีนะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ภาษาไทยก็ทนรอกันไปหน่อย นะครับ อนาคตอาจจะมาก็ได้นะครับ นะครับสายฮิวนะครับแต่ฮิวได้ตัวเดียวนะครับ เกมนี้ก็มีแต่ผู้หญิงนะครับเอาใจสาวกโอตามเดิมนะครับ ก็ไม่มีผู้ชายเลยนะครับ ที่ผมไปดูมาศึกษามา ดูครับ โอ้โห จะโป๊ไปไหนเนี่ย ว้าว บึ้มเลย แม่จะโว้ย โอ้ my goodness เอาเลยเอา ไปตัวเดียว อ๋อตีแล้วเพิ่มเลยตัวเองนะครับ ไม่ตีหมูนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ เอายังไม่ตาย บ้าไปละ ของตีแถวหน้า ถ้าตีแถวหน้าตายเขาตีตัวลึกได้นะ เดี๋ยวบอกนะกาชา โอ้โห มันนะ เกินไปคนออกแบบ เหมือนเดิมครับ ชินนะครับไม่คือชินก็ได้นะ ผมครับก็ตั้ง แล้วว่าคนกันมันดักแปลง ว้าวซัมมอนแล้วนะครับ ครั้งแรกฟรีแล้วเราแจกให้เลย ว้าว ลินเล่น สายแท้งนะครับ เดี๋ยวก่อน ให้เล่นเลย สอง นะคันผมไม่สุด มาสุ่มกาชาดีกว่าครับ เอียะ ฮะ ไม่แจกกันหรอ แล้วแจกเป็นร้อย โอ้ my god ก็ยังได้เอเทีย อะไรเนี่ย ไม่แจกอะไรเลยหรือ อ่ะลองดูครับลองมันไปก่อนเผื่อแจก อ่ะ ตายได้ยังไง อย่าบอกนะ ข้าพเจ้าเกิน อ้าว ไม่แจกเลยครับ อ้าว ถ้าไม่แจกก็อันนี้ฝากครับ เปิดมาดีกว่า 6วันก็ได้ เดี๋ยวดูกันดู เรทกันครับ โอ้โห S 0.5 S คอมบาลานซ์ 30% S มี1 2 3 4 5 6 6 2 12 2 13 ตัว นั่นเป็น A นะครับ คอมบาลานซ์น่าจะเป็นเศษมากกว่าใช่ไหมครับ อันนี้เกลือนะครับ โอ้ โอ้ โอ้ได้อาวุธมา เหลือห้า ห้าแล้วครับ เท้าม่วง พอแล้วครับ ครับก็เจอกันในช่วงที่เปิดเซิร์ฟนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ กราบขอลานะเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ขอบคุณครับ